สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat 5 ทีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับเฮีย
เราจะมาสำรองข้อมูล backup ข้อมูลกันตะกี้คุณก๊อฟยัง backup ข้อมูลบน Windows เลย
งั้นวันนี้เราจะมาสำรองข้อมูลในฝั่ง
iCloud
ไอ้ขาวนะครับ
คืออย่างที่บอกแหละ เราซื้อแพ็กเกจของ Apple One เอาไว้ไง
อืม
ต้องใช้คุม Apple Music
อืม
iCloud
อืม
Apple TV Plus
อืม
แล้วก็ Arcade Apple Arcade ตอนนั้น Apple Music เราตะกี้เราก็นั่นไปแล้ว
ใช่ครับทำไปแล้ว
ตอนนี้ iCloud ต่อ
iCloud นะครับ iCloud ไปเรียก iCloud เดี๋ยวก็มีทองกาวทองกาว อ่ะทำยังไงครับเฮียวันนี้จะแนะนำวิธีการคือใครที่มี ก็เรียก iOS อยู่เนาะ
ครับ เดี๋ยวภาพขึ้นจอก่อน
ต้องจำเป็นต้องใช้ นี่นะครับอ่ะ เริ่มต้นเลยครับใครที่มี iOS อยู่เนี่ยลองดูคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์แน่นอน
<laughs> ไปที่การตั้งค่าครับ
นี่ไม่อัปเดตนะเนี่ย
อ้ายนี่นะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของรูปของเรานะฮะ
รูป แล้วก็เปลี่ยนรูปใหม่
ไปที่ iCloud ครับ
iCloud
อันนี้คือเราจะเห็นพื้นที่ด้านบนนะครับ จะเห็นพื้นที่ในส่วนที่เรามี
โอ้โห400กิก
มันเป็นข้อมูลทับซ้อนครับ
ใช้จริงเท่าไหร่เนี่ย
200
ยัง
<laughs> ใช้จริงไม่เท่าไหร่ตอนนี้39 กิกเอง
10%
ใช่
ที่เหลือซื้อเผื่อ
นะเราอยากจะรู้ว่าเราต้องจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลอย่างไรเข้าไปดูตรงนี้ก่อน
คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับจริงๆแล้วในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้งานเนี่ย
ใช่
นะครับมีตั้งแต่ iPhone
ครับ
iPad
Mac OS
แล้วก็ Apple Watch
ใช่
นะครับ
อันเนี้ยนะครับ จะเห็นในส่วนของพื้นที่ที่เราใช้อยู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรากดถอยมาทีนึง นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของที่ว่าเราเปิดให้เขาซิงค์อะไรขึ้นไปบ้าง
อืม
ในกรณีที่เราเปลี่ยน iPhone
อืมนะครับ
เปลี่ยน iPhone ไปอีกเครื่องนึง เราลบข้อมูลทิ้งไปเลย
อ่า
นะฮะ แล้วเราไม่ต้องกลัวว่าจะเราใช้วิธีดึงข้อมูลจาก iCloud ลงมา
ครับบางอย่างเนี่ยบางทีเราไม่ได้จำเป็นมันก็ไม่จำเป็นอย่างเช่นหุ้นอย่างเงี้ยใครที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องไปเปิด
ใช่
เพราะบางคนไปเปิดไว้มันก็คือไปทำให้มีข้อมูล
เนี่ยอย่างเมล อย่างรายชื่อ อย่างปฏิทินนะฮะ
แมวฮะ
เมลนะฮะ ถ้าเกิดอีเมลอยู่ข้างบ้านนะฮะ
ไปมาดีนะครับมาเก็บมุกผมด้วย
<laughs> แล้วก็อย่างโน้ตอะไรเงี้ยครับจำเป็นข้อความนี่คือจำเป็นสำหรับ
นี่สำคัญ
iPhone
อ่า
อย่าง Safari นี้ก็คือเขาจะเก็บในส่วนของhistory
อ่า
ที่เราเข้าเว็บเข้านู้น บังเอิญผมไม่ได้ใช้
อ๋อ
ใช้ Chrome จะเยอะ
นึกว่าใช้พวกสวนสยาม
อันนี้ก็คือ Apple Home ก็คือเวลาที่เราตั้งค่าอุปกรณ์
อืม
IoT อะไรเอาไว้
ในบ้านซึ่งไม่มีเลย
นะฮะ Wallet ก็ไม่ได้ใช้ครับ เพราะตอนนี้
ประเทศไทยมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเหมาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะเกม Siri อะไรเงี้ย โอเค เราเดี๋ยวอีกไม่นานถ้าเกิดมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นมา เราอาจจะต้องเปิดพวงกุญแจละ เนี่ยครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยคุณจะเปิดหรือไม่เปิดก็ตามแต่คุณสะดวกนะครับ
ครับผมใช่ คือการเปิดไว้ก็คือมันจะเป็นการสำรองข้อมูลไว้
ใช่ อันนี้คือผมเปิดไลน์ไว้เพราะว่าผมอยากได้ในส่วนของ Chat History File
อืม
ของ LINE ออกมา นะครับ คุณเปิดทั้งหมดแม้กระทั่งรูปภาพนะ
ตัว
รูปภาพที่คุณเปิดเนี่ยคุณสังเกตในส่วนแถบสีเหลืองนั่นคือรูปภาพ
รูปภาพจะเยอะมาก
ถ้าเกิดรูปภาพคุณเยอะมากๆนะแนะนำก่อนเลยว่าให้คุณทิ้งไว้ทั้งคืน
ทิ้งไว้เลย
ใช่ครับในกรณีที่คุณเปลี่ยน iPhone เครื่องใหม่ ทิ้งไว้ทั้งคืนเลย นี่นะครับเราไปที่ในพื้นที่การเก็บข้อมูลอีกทีหนึ่ง แล้วในส่วนของ ไอ้ตัวแรกเห็นข้อมูลสำรองไหมฮะ
อ่าฮะ
อันนี้นะครับจะดูถึงในส่วนของ device ที่เราเชื่อมต่อกับ iCloud เอาไว้
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันสามารถดูได้เลยว่าอุปกรณ์อะไรที่เราใช้ iCloud หรือการลงทะเบียนในส่วน iCloud นี้ไว้
ใช่ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยมีทั้ง iPad ในiPhone 2 เครื่อง
อืม
<laughs> จริงๆเครื่องเดียวอีกเครื่องหายไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่ลืมลบออก
อ่า
นะครับจากนั้นนี่คือเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง จากนั้นเวลาที่คุณต่ออินเทอร์เน็ตหรือต่อ Wi-Fi เนี่ยเขาก็จะ push แล้วก็ดึงข้อมูลกันเอาเอง
อืม
นี้ผมจะลองนะครับ จะลองด้วยกัน ถือว่าเราถ่ายรูป
อันนี้เราถ่ายรูปตัวอย่าง ทำไมถ่ายรูปมันหน้าอ้วนอ่ะ
กล้องมันดีครับ มันแสดงถึงความเป็นจริง
อ่ะเป็นไงต่อครับเฮีย
อันนี้นะครับสมมติว่าผมไปดูที่เห็นไหมฮะ
อ่า
เห็นล่าสุดที่อันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปที่ในส่วนของ iPad
เดี๋ยวให้เฮียเขา เปิดในส่วนของ iPad ให้ดูนะครับว่า ในการลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลมันจะเข้าไปเลยไหม
เห็นไหมฮะ เห็นรูป
มาเลยครับ รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็จะเข้ามาแล้ว
เพราะฉะนั้น เห็นไหมฮะ เนี่ย
ก็ข้อดีก็คือมันเป็นการแชร์ร่วมกับอุปกรณ์ device ทำให้เมื่อก่อนต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะเวลาจะใช้อุปกรณ์อะไรอย่างหนึ่งเช่นเราใช้คอมเราใช้
ใช่ ครับ
สมาร์ทโฟนเราใช้ iPad เนี่ยถ้าเราไม่แชร์ร่วมกัน
ใช่
เราก็ต้องมาคอยส่งไลน์ส่งข้อมูลใช้ AirDrop
อันนี้ผมจะลองในส่วนของโน้ตใหม่นะครับ
อันนี้จะเป็นการลองทดสอบโน้ตใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับโน้ตครับ พอผมนี่ปุ๊บ
เมื่อ
นี่นะฮะ แล้วผมก็ปิดโปรแกรมไป นี่นะครับ ผมปิดโปรแกรมไป จากนั้นนะครับ
จะมาดูที่
เดี๋ยว
iPhone
ผมจะกลับไปดูที่ iPhone
นะครับ ก็คือ การอัปเดตนี้ก็คือมันก็จะมีเห็นข้อความแล้ว
เนี่ย ใช่ เพราะว่าเราจะต้องดึงลงมาเพื่อพุทดึงข้อมูล
ดึงข้อมูลก็คือมันจะเป็นการดาวน์โหลดหรือการอัปเดตนะครับ ก็เป็นการที่จะบอกว่าดึงข้อมูลแชร์กันระหว่างกันในอุปกรณ์ device ที่เป็น
ใช่
iOS ทั้งหมด
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับ
นะครับ
เวลาที่ผมส่งข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปภาพ ในส่วนของโน้ตที่บางทีผมบันทึกเอาไว้อะไรไว้เนี่ยนะครับ แล้วผมไปใช้ในส่วนของ MacBook ผมก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้เช่นกัน
คือไม่ต้องเสียเวลาในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ
ใช่ครับ
ใช้งานข้อมูลร่วมกันผ่าน Cloud นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็น iCloud
ต้องเป็น device ของตัวคุณเองนะครับ เพราะว่ามันผูกในส่วนของ Apple ID ของคุณเอง
ถ้าเป็น device ของคนอื่นนั้นก็คือเราก็มองไม่เห็นครับ
แน่นอน
<laughs>
แต่ไม่แน่ฮะ คนข้างๆคุณอาจจะเห็น device ของคุณก็ได้
เอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน iOS อยู่นะครับกับการ
ครับ
Backup ข้อมูล iCloud นะครับทุกอุปกรณ์ใน device ของ iOS นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เลยครับ
ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
แล้วพบกันครับเวลาเดิมครับ 1 ทุ่มตรงกับ Cat 5 ทีครับ
สวัสดีครับ มี add Apple ID เพิ่มไหม
จริงๆมันมีกดแชร์นะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ สามารถแชร์ในครอบครัว
ใช่
แชร์เลย
โดนสั่งให้แชร์เลยไม่น่าทำคลิปเลย งานเข้าเลย